คุณแม่ ที่คุณแม่ไม่ช่วยอะไรมันเลย นี่อีสำนักเลวอีเดรคุณ อีฆาตกร
ธรรมนูญ
จับมาเลยลูก
ใช้หน้าที่ของลูก
จับมาเลยลูก
ที่เรียนจบตำรวจมา จับอีเนียอีฆาตกรเข้าคุกเดี๋ยวนี้
ไปลูก
จับมันลูก
ครับคุณพ่อ
ใจเย็นๆนะคะคุณพี่
คุณแม่
มันทำได้ยังไงเนี่ย
ทิ้งลูกเลย
คุณป้า คุณป้าไม่ต้องร้องไห้แล้ว
ใจเย็นๆนะคะ
คุณป้าทำอะไรอยู่คุณป้าย่อมรู้อยู่แก่ใจ
จับมาเลยลูก ไม่ต้องไปปราณีมัน ปล่อยมันไว้ไม่ได้ โถ พระคุณ โอ้เจริญเจริญนะลูกนะ กตัญญูเหลือเกินพระคุณของแม่
คุณแม่ครับ
ธรรมนูญ
ไปจับมันได้เลยลูก
ลูกกลับมายังไม่ทันได้ตอบแทนบุญคุณของแม่ ลูกจะกลายเป็นลูกเนรคุณซะแล้ว
ธรรมนูญพูดอะไรล่ะลูก ไปไปจับมัน
ลูกรักคุณแม่นะครับ แต่ว่า ลูกขอตัดสินคดีความนี้ จากความถูกต้อง ไม่ใช่ความถูกใจนะครับคุณแม่
ดีแล้วลูก ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดไปลูกไปจับมันมันเป็นฆาตกร
คุณพ่อครับ
ไป
ผมจับกุม คุณป้าไม่ได้หรอกครับ คุณป้าไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง
ธรรมนูญ
จะไม่ใช่ได้ยังไง
หมายความว่ายังไงลูก
ผมอยู่ในเหตุการณ์ ผมเห็นทุกอย่าง คนที่เป็นฆาตกรฆ่าคุณย่า
ธรรมนูญ
นั่นก็คือคุณแม่ ผมขอจับกุมคุณแม่ ในข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนาครับคุณแม่ คุณแม่เป็นคนฆ่าคุณย่าครับคุณพ่อ คุณแม่
ใช่สน
คุณแม่เป็นคนทำ คุณแม่ทำแบบนี้ทำไม
ความภาคภูมิใจ ของแม่ คือการที่เห็นลูกเป็นนายร้อยตำรวจ แล้ว มึงใช้ความภาคภูมิใจของกู มาจับกูได้ยังไง ไป
คุณแม่เป็นคนทำ
กูเป็นแม่มึง กูเป็นแม่มึง กูให้มึงมาจับมันไม่ได้มาจับกู มึงต้องช่วยกูเสียกูเป็นแม่มึงไอ้ลูกกตัญญู
สน ที่ลูกพูดมาจริงหรือเปล่า เธอฆ่าแม่ฉันใช่หรือไม่ ตอบ
กูฆ่าแม่มึง ก็อีแก่หัวงอกเนี่ย มันเสือกทุกเรื่องอะ มันจัดแจงทุกอย่าง ถ้ามันไม่เอาอีเนียน มาเป็นเมียมึงอะ แล้วเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ไหมล่ะ กูก็เสียใจไปอะ ก็อีแก่คนเดียวก็มันคนเดียว
สร้อยสน
เรื่องในบ้าน มันก็เสือกทุกอย่างเสือกทุกเรื่อง แล้วผัวอย่างมึง เคยรู้เรื่องอะไรบ้าง ฮะ ไอ้ควาย มีอีกนะ มีเรื่องใหญ่ ที่ผัวโง่ๆอย่างมึง ยังไม่รู้
ในบ้านนี้มีอะไร มีเรื่องอะไรที่ฉันไม่รู้อีก ไม่อะไร
อยากรู้ไหมล่ะ อยากรู้ อยากรู้ กราบตีนกูนี่
คุณแม่
คุณพี่ กราบสิ สน เดี๋ยวกูจะบอก
ได้ ถ้าเธอเป็นคนเดียว ที่รู้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้
พี่
ในสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ฉันยอมได้ ฉันไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปแล้ว ฉันยอมก้มกราบเธอก็ได้
คุณพ่อคุณพี่
สร้อยสน
คุณพี่
สะใจกูอีสน คนคดีธรรม ทนายความใหญ่ ยอมกราบส้นตีนอีสน
บอกได้หรือยัง
ได้ จะบอกให้หายโง่ อีเนื้อทิพย์
คุณสน ไม่พี่ทำไม
มันเป็นลูกอีเนียน
จะพูดบ้าอะไรเนี่ย
มันเป็นลูกชู้
พี่สน
พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรแบบนี้
ไง อีมาเรียม อีแม่พระ อีโง่
พูดอะไร
มึง ลูกลูกมึงตายห่า
ไม่จริง
มึงยังไม่รู้เรื่องเลยโง่ ถ้าไม่เชื่อ ไปถามยี่เนียนสิ ฮะ
ฉันขอโทษเจ้าค่ะคุณมาเรียว เธอโกหกฉันใช่ไหม
เดีย
ถามพี่มาดูก็ได้
จริงหรือเปล่า
เป็นความจริงหรือเปล่า ที่สร้อยส่งพูดมาเป็นความจริงหรือเปล่าตอบมา
ไปถามมันมันไม่ตอบหรอกครับ
ไอ้โดน
เดี๋ยวผมตอบเอง
มึงรู้อะไรมา บอกมาเดี๋ยวนี้
จำเนียนอะ มันคลอดลูกแฝดครับ แล้วคุณมาเรียมอะคลอดลูกแล้วลูกของเขาตาย
โง่
คุณผู้หญิงมาที่บ้านมาขอลูกของจำเนียนไปคนหนึ่งครับ
ขอโทษเจ้าค่ะ
เป็นไง กูเก่งไหม กูยุให้แม่กับลูกพี่กับน้องมันทะเลาะกันเอง อยากจะจับกูอยู่ไหม กูไม่ผิดนะ ถ้ามึงจะจับ ไปจับอีแก่แม่มึงนู่น แม่มึงจัดแจงเรื่องทุกอย่าง ไปจับแม่มึงอีแก่ได้สมควรตายไปเต้มึงไปจับแม่มึงแม่มึงเสือกเอง
อีสน
เขาไม่รู้ครับคุณพ่อคุณแม่ ดูแต่ครับไปกับผมคุณแม่ไปกับผมเดี๋ยวนี้คุณแม่
อย่าไปยุ่งกับอย่าไปยุ่งกับพ่อ
คุณแม่ไปกับผมเดี๋ยวนี้อย่า เฮ้ยอย่า คุณแม่อย่า อย่าครับคุณแม่อย่าอย่า
ใครเข้ามา
คุณแม่อย่า คุณแม่อย่าคุณแม่อย่าคุณแม่อย่าเดี๋ยวนี้คุณแม่ครับ
ขอดู ระวังด้วยครับ ทุกคนระวังด้วยครับ อย่าเพิ่งเข้าใกล้ครับ
เหตุที่เกิดขึ้น
โอ้ขนาดยิงขึ้นฟ้า ยังอุตส่าห์ตกมาโดนกูอีก โธ่อีสน อีสัตว์
อย่าทำนะ โอ้ยอย่าอย่ามาจับ
เขาได้พบเจอกับเจ้าบุญนำ
เธอจะไปไหน
พี่ดาช่วยสดด้วย พี่ดา
เป็นอะไรเกิดอะไร
สนกลัว
กลัวอะไร เป็นอะไรบอกพี่มา
สนกลัว
ฮะ กลัวอะไร
บอกพี่มาสิ
สน
มันเกิดอะไรขึ้น
สนฆ่าคนตาย ไอ้แก
ฮะ
ไอ้แกไอ้แกมันรู้เรื่องเรา สนสนกลัวกลัวลูก กลัวลูกจะรู้ กลัวลูกจะรู้เรื่องของเราพี่สนกลัว
สร้อยสน โลกนี้มันไม่มีความลับอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ธรรมนูญจะต้องได้รู้ ว่าธรรมนูญก็เป็นลูกของเรา
พี่
อย่าหนีความจริงไปเลยนะ
ถ้าลูกรู้ลูก
พี่เชื่อว่ายังไงธรรมนูญ ต้องทำใจยอมรับความจริงได้
ลูกรับไม่ได้แน่ๆเลย
ลูกต้องรับได้ พร้อมหรือเปล่า พาพี่ไปหาธรรมนูญ พี่จะพูดพี่จะทำทุกอย่าง ให้ธรรมนูญเข้าใจเรา
พี่
และให้ลูกยอมรับเราให้ได้
พี่จะทิ้งสนไหม สนกลัว
พี่ไม่ทิ้งสนหรอก
ได้
พร้อมไหม
ถ้าพี่พร้อมสนก็พร้อม
ไปหาลูก
เราจะไปหาลูก
ไปหาธรรมนูญกับพี่
ไปบอกลูกนะพี่ ไปเถอะ
ลูกจะต้อง
มึงก็ไปรอในไง
เฮ้ย
ธรรมนูญลูกกู ต้องไม่มีวันรู้ ว่ามีพ่อเป็นโจรอย่างมึง ลูกจะต้องไม่รู้ว่ากูอีสนมีชู้
คุณแม่
ลุงพล ลุงพล ลุงมาได้ยังไงอะลุงพล ป้า ทำลุงผมทำไมอะ ลุง ลุงพล
คุณแม่ว่าอะไรนะครับ
ทำไมอะลูก
คุณแม่พูดว่าอะไรนะครับ
ฟังแม่ก่อน ฟังแม่อธิบาย
คุณแม่
แม่แม่อธิบายได้
ธรรมนูญ
พ่อจำมันได้นะ ผู้ชายคนนี้ เป็นชู้กับอีเดียน
ใช่ลูก
ไอ้ชายชู้เอามือมา
อย่าคุณพ่ออย่าอย่า
ไปชู้กับเมียกู
คุณพ่อจะทำอะไรผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ทำไมคุณ
ผมอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นอะไรกับผม
มันเป็นชู้ลูก
ใช่มันเป็นชู้อีเดียน
ลุง
มันเป็นชู้อีเดียนฆ่ามันเลยลูก
ลุงเป็นอะไรกับผม เป็นอะไรกับแม่ผมพูดมา ลุงพูดออกมาพูดสิลุง
ฟังแม่
ผมคือดีครับ
ฟังแม่สิลูกฟังแม่
จริงๆแล้ว ผมชื่อว่าบุญหนักเป็นพี่ชายของจำเนียน สร้อยเส้นนั้นที่จำเนียนให้ผมไป ผมว่าไปจำนำเพื่อที่จะเอาเงินส่งตัว
เชื่อแม่
มารักษาตัวหลานชายของผม
มันโกหกโกหก
นั่นก็คือแดงน้อย
โกหก
เพราะว่าแดงน้อยนั้นป่วยหนัก แดงน้อย ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าแม่จำเนียน
อย่าไปฟังมัน
เขาเป็นแม่ของแดงน้อยนะลูก
ลูกฉันเหรอพี่ ลูกแม่
ส่วนคนที่มีชู้
แล้วใคร ใคร
ไม่ใช่จำเนียน ก็คือมึงอีสน มึงบอกลูกไปสิ ว่ากู เสือน่ะ เป็นพ่อของธรรมนูญ
กูไม่ได้มีชู้ กูไม่ได้มีชู้
แม่
ฟังแม่ต้องมาดู
มึงต้องยอมรับความจริงได้แล้ว
พูดมา
มึงบอกลูกไปสิ
ฟังแม่นะลูก
ผมเป็นลูกจูใช่ไหมแม่พูดมา
ธรรมนูญเป็นลูกของเรา
แม่ไม่ได้มีชู้ฟังแม่อย่าไปฟังมันนะมัน
แม่
อย่าไปฟังมันนะลูกแม่ไม่ได้มีชู้นะมัน
มึงบอกลูกไปสิว่า
ทำไมแม่ไม่บอก
ไม่ ฟังแเชื่อแม่นะลูก
บอกไป ว่าธรรมนูญเป็นลูกของเรา
บอกแม่
ธรรมนูญ
บอกแม่
ธรรมนูญเป็นลูกพ่อนะลูก
แม่พูดมามันเป็นความจริงหรือเปล่า
หยุด
มึงบอกลูกไปสิอีสน
ฟังแม่ กูอีสนไม่ได้มีชู้ไอ้นัก
สน
นี่
สน
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือครับขอบคุณครับ